เราหวังว่าทุกชาตินะครับ ทั่วโลกนะครับ จะเข้าข้างเรานะครับ จะประณามร่วมประณามเขมรนะครับ ผมคิดว่ามันไม่จบง่ายๆครับ เรื่องเขมรนะครับกับไทยนะครับ
នេះមានតែនេះយកធ្វើកម្រាជាន់នេះជាន់ជើងចង់និយាយអញ្ចឹង
ជើងអញហើយបណ្ដោយហើយហើយហើយច្រើនសន្លឹកហើយគប់ចោលគប់ចោល
បានឡើងលើ
นี่คือแผ่นดินไทยพ่อผู้อยู่ผู้กูตายที่ตรงนี้ ยืนหยัดป้องปัตภีเพื่อลูกหลาน เลือดแลกเลือดใจแลก
ธงชาติของเรา ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้เป็นชาวกัมพูชานะครับ มันบังอาจมาเหยียบธงชาติของเรา ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้เป็น
หญิงคนนี้ได้ชื่อว่าเป็นเจ้าหญิงแห่งประเทศกัมพูชา แต่ประเทศกัมพูชาเนี่ยคือพระมหากษัตริย์คือพระนโรดมสีหนุเนี่ยยังไม่มีบุตรยังไม่มีธิดา เพราะฉะนั้นองค์นี้ก็น่าจะเป็นหลานจอมปลอม ก็คือหลานห่างๆเอามา อุปโลกกำมะโลให้เป็นหลานนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าเจ้าหญิงกำมะลอคนนี้เจนน่าคนนี้จะเคลมชุดไทยตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นงานในประเทศ ไม่ว่าจะเป็นออกงานต่างประเทศ ไปประเทศจีน ไปประเทศเกาหลี นางก็จะใส่เสื้อผ้าที่เป็นชุดไทยนะคะ แล้วไปบอกชาวโลกว่าตัวเองเนี่ยใส่เสื้อผ้าชุดเขมรหรือชุดกัมพูชา บอกว่าเป็นชุดประจำชาติกัมพูชา แต่ทุกคนจะเห็นนะคะว่านี่มันคือชุดไทย สไบนี่เห็นอยู่ชัดๆว่าคือชุดไทย แล้วอะไรที่ทั่วโลกเห็นว่าเป็นชุดไทย ทราบไหมคะทุกคน นั่นคือสไบค่ะ สไบนี่เป็นสัญลักษณ์ของชุดไทย แล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าจะเอาชุดไทยทั้ง 8 แบบมาให้ทุกคนได้เห็นนะคะ เห็นไหมคะว่าเขมรเนี่ยไปที่ไหนที่ไหนก็ต้องโชว์ธงชาติ เพื่อให้ทั่วโลกได้รู้ว่าตัวเองเป็นเขมร เป็นกัมพูชา เป็นชนชาติที่แบบว่าไม่มีใครรู้จัก เลยต้องโชว์ด้วยธงนะคะทุกคน จริง ๆ แล้วคนทั่วไปคนเขมรเนี่ยที่มาลอกเลียนแบบก๊อปปี้วัฒนธรรมหรือว่าชนชาติคนอื่นเนี่ยไม่น่าเกลียดเท่ากับระดับเจ้าหญิงนะคะ แต่มาใส่เสื้อผ้ามาเคลมชุดไทย วัฒนธรรมไทยทั้งหมดเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่ราชวงศ์ลงมาเลย ประเทศเขมรยังไม่มีอะไรเป็นของตัวเอง จึงต้องก๊อปปี้ชนชาติอื่น รวมทั้งชนชาติไทยเราที่โดนเคลมอย่างหนัก เพราะของไทยเราสวยงามยิ่งนักค่ะทุกคน
នាងមិនឡប់មកថាចិត្តអើយចិត្តនាងអើយរស់តែកបាធោថាចិត្តអើយចិត្តនាងអើយរស់តែកបាធោ
បងប្អូនទាំងអស់គ្នាខ្ញុំនរោត្តមចេណាក្នុងនាមខ្ញុំជាពលរដ្ឋខ្មែរមួយរូបខ្ញុំសូមសម្ដែងសេចក្តីគោរពយ៉ាងជ្រាលជ្រៅបំផុតចំពោះវីរភាពដីជាតិនិយមនិងសាមគ្គីភាព គឺជាការដាំ
哦，哇，上来就这么难。
បន្តនេះគឺជាការដោះដោះនេះគឺជាស្លឹក
啊，叶子哦，初叶种植初叶。
ផ្កា
啊，哦，
ផ្លែ
又换了哦，嚯，
និងជ្រោះ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ ล่าสุดวันนี้ก็มีทูตทหารกับทูตที่ไปจริงๆ ที่เป็นทูตจริง ๆ นะครับ ก็3ประเทศนะครับที่เข้าไปดูนะครับที่รัฐบาลไทยของเราเชิญเข้าไปดูเหตุการณ์ที่ถล่มกับเขมรที่เขมรยิงตกกับที่เขมรยิงโรงพยาบาลยิงตกใส่เซเว่นอีเลฟเว่นที่ปั๊มน้ำมันของเรานะครับ ดูสิครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ ต่อไปนี้นะครับ ก็คนนะครับทั่วโลกได้รับรู้แล้วนะครับ ว่าความจริงเป็นอย่างไรนะครับ เราหวังว่าทุกชาตินะครับ ทั่วโลกนะครับ จะเข้าข้างเรานะครับ จะประณามร่วมประณามเขมรนะครับ ผมคิดว่ามันไม่จบง่ายๆครับ เรื่องเขมรนะครับกับไทยนะครับ ถึงแม้ว่าจะจบวันนี้นะครับ ก็วันหน้าก็มาอยู่ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าสองพ่อลูกนี้ยังอยู่นะครับ ก็เห็นการปั่นนะครับ ตั้งแต่ระดับผู้นำนะครับ แล้วก็แม้กระทั่งกษัตริย์นะครับ แม้กระทั่งเจ้าหญิงนะครับ องค์หญิงของเขมรนะครับ ก็จริงๆแล้วก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นเจ้าหญิงจริงหรือเปล่านะครับ เห็นบอกว่ากษัตริย์นโรดมเนี่ยไม่มีบุตรธิดานะครับ น่าจะเป็นหลานนะครับ ก็ยังมาปั่นก็ยังมาเคลมนะครับ เคลมของไทยนะครับ เคลมชุดไทยนะครับ หาว่าชุดไทยเป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็มันไม่จบนะครับ ถ้าเกิดว่าผู้นำยังอยู่นะครับ ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตนะครับ ยังอยู่นะครับ เพราะว่ามันฝังรากลึกไปแล้วครับ แม้แต่กระทั่งชาวบ้านนะครับ วัยรุ่นนะครับ เหยียบธงชาติไทยนะครับ ฉีกธนบัตรไทยนะครับ แม้กระทั่งเด็กๆนะครับ ที่อยู่โรงเรียนนะครับ ที่เรียนหนังสืออยู่นะครับ ก็ยังทำตามเลยนะครับ แสดงว่าฮุนเซนเนี่ยล้างสมองแบบว่าเอาตำราเรียนเนี่ยเข้าไปนี่เขียนในตำราเรียนแบบว่าเกลียดประเทศเราเกลียดประเทศไทยมากเลยนะครับ มันไม่มีทางจบนะครับ ผมคิดว่าเนี่ยเราเลิกคบไม่ได้เลยครับ ประเทศไทยเลิกคบประเทศเขมร ไม่ตัดความสัมพันธ์ไปเลย ไม่คบค้าสมาคม ไม่มีการค้า ไม่เปิดการค้าด้วยปิดชายแดน ล้อมรั้วลวดหนามหรือว่าก่อกำแพงเลย มันจะได้ไหมครับ มันดีไหม ทำไมเราถึงจะต้องไปคบกับคนพวกนี้นะครับ จริงๆก็เราก็ไม่ได้โทษเด็กๆนะครับ โทษวัยรุ่นนะครับ เพราะว่าเด็กๆเป็นผ้าขาวนะครับ เพราะว่าเขาเรียนรู้มายังไง เขาถูกสั่งสอนมายังไง เขาก็จะทำตามแบบนั้นนะครับ ผมไม่โทษเด็กๆนะครับ ไม่โทษวัยรุ่น ไม่โทษเด็กๆที่ทำอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าถูกสั่งสอนนะครับ ต้องโทษอย่างเดียวก็คือโทษผู้นำนะครับ มันฝังรากลึกนะครับ มันแบบว่าตั้งแต่ผู้หลักผู้ใหญ่น่าจะตั้งแต่พระมหากษัตริย์ลงมาเลยนะครับ สีหนุก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับเราก็ ไม่เคยเห็นแกพูดนะครับแต่ ข้างในจิตใจก็คงจะเหมือนกันหมดนะครับไม่งั้น ก็คงประเทศชาติเด็กๆนักเรียนนักศึกษาคงจะไม่มาทำอย่างนี้นะครับ ผมเห็นแล้วผมสงสารนะครับการที่มาเหยียบธงชาติไทยนะครับแล้วก็ฉีกธนบัตรไทย ฉีกแบงค์ไทยฉีก เงินของประเทศไทยนะครับ ดูแล้วสงสารครับ ว่า คนพวกนี้ ถูกสั่งสอนมาแบบนี้นะครับเราลองคิดดูว่า ถ้าจิตใจสูงส่งนะครับถ้าเกิดว่าจิตใจ เด็กพวกนี้ไม่ต่ำทรามไม่ต่ำ ตามผู้นำนะครับตามพระมหากษัตริย์ตาม องค์หญิงกำมะลอของเขานะครับเขาก็คงจะไม่ทำอย่างนี้นะครับเพราะว่าเขาถูกปลูกฝังเขาถูก เลี้ยงดูเขาถูกสั่งสอนมาแบบนี้นะครับ สงสารมากครับเด็กๆที่เติบโตมา ด้วยการสั่งสอนแบบ ว่า มีจิตใจคับแคบ มีจิตใจที่ โกรธแค้นเหยียดหยามไม่ คิด พิจารณาไม่มีความคิดเป็นของตัวเองนะครับน่าสงสารครับ ผมว่า ไทยเราเนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับควรที่จะ ถ้าทำได้นะครับควรที่จะบุกยึดนะครับ จัดการผู้นำนะครับแล้วก็ยึดประเทศนะครับยึดเอาแผ่นดินมานะครับแล้วก็ เอามาปกครองนะครับแล้วก็ เราก็ เอาประชาชนเอาเด็กๆนะครับวัยรุ่นนะครับเราเอามาสั่งสอนเอานะฮะเอามาเข้าโรงเรียนเอามาขัดเกลานะครับ เราเอาแผ่นดินนะครับมาบริหารนะครับ เห็นด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าทำอย่างนั้นเนี่ย ประเทศนี้ก็คงจะไม่มีคนแบบนี้นะครับความคิดแบบนี้นะครับก็ ดีนะครับก็ยังมี คนที่ดีอยู่เพียงแค่เศษเสี้ยวนะครับ คนประชากรมีน้อยอยู่แล้ว ก็ เชื่อผู้นำหมดนะครับก็ยังเหลืออยู่นะครับมี แค่น่าจะ 1-2% นะครับที่มีจิตใจดีที่ รู้นะครับที่รู้แล้วก็ มีความคิดความอ่านเป็นของตัวเอง ที่ไม่ถูกผู้นำนะครับชักจูงไม่ถูกผู้นำล้างสมองนะครับต้องการผลประโยชน์มากกว่ามิตรภาพนะครับเห็นไหมครับเขา ประจบประแจงประธานาธิบดีทรัมป์นะครับก็วันนี้ก็ มีการ วันนี้วันที่1นะครับวันที่1สิงหานะครับก็ เรื่องภาษีนะครับ ก็ไทยเราก็ได้ 19% เท่ากับกัมพูชานะครับ เราไม่เห็นจะมีสิทธิประโยชน์อะไรที่อเมริกาจะให้เราเหนือกว่าเลยนะครับ น่าจะได้ต่ำกว่านะครับ เพราะว่าเราเป็นประเทศที่อยู่ฝ่ายเดียวนะครับ เพราะว่าเป็นประชาธิปไตยนะครับ เหมือนกับอเมริกานะครับ เขาก็ไม่เห็นค่านะครับ ฮุนเซนก็เสนอนะครับ แต่ว่าฮุนเซนแบบว่าแบหมดหน้าตักนะครับ ให้กับอเมริกาหมดนะครับ ก็มีเรื่องอยากจะให้อเมริกานะครับ มาตั้งฐานทัพอยู่ที่เขมรนะครับ หนึ่งข้อนะครับ สองก็จะมอบรางวัลอะไรไม่รู้นะครับ ให้นะครับ ก็เขาเสียเยอะนะครับ เสียเยอะกว่านะครับ ให้รางวัลเกี่ยวกับที่ประธานาธิบดีทรัมป์นะครับ เชิดชูนะครับ ที่เขามาพูดมาคุยให้เรากับกัมพูชาเนี่ยยุติการรบกันนะครับ เสียเยอะครับ เห็นข่าวนะครับ พี่น้องลองไปติดตามข่าวดูนะครับ ก็เสียกว่าเราเยอะนะครับ แต่ว่าเรานี่ก็เสียก็ธรรมดาแหละครับ ก็เสียก็มีเสียอยู่นะครับ แต่ก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ก็ธรรมดาครับ การค้าขายมันก็ต้องมีการแลกเปลี่ยนนะครับ ก็สุดท้ายมาเราก็ไม่ได้สิทธิพิเศษอะไรจากอเมริกานะครับ แล้วก็คิดว่าอเมริกาคงจะไม่ไปตั้งฐานทัพที่เขมรนะครับ เพราะว่ามีจีนอยู่นะครับ เขาคงจะหวังมาที่ไทยอย่างเดียวนะครับ ก็ดูกันต่อไปครับพี่น้องครับว่าประชาคมโลกจะประณามเขมรไหม จะเข้าข้างประเทศเราไหมนะครับ ดูกันต่อไปนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่ๆเพื่อนน้องๆ มีความคิดเห็นอย่างไรก็เข้ามาพูดคุยกันเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะครับผมขอบคุณที่กดติดตามขอบคุณที่คอมเมนต์เข้ามานะครับผม สวัสดีครับ